สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล OKล็อตเตอรี่ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สิบเลขฮิต OKล็อตเตอรี่ สี่สามแปดเก้าสองเก้าสองหก หนึ่งห้าห้าสาม ห้าเก้าสองแปดสี่แปด สี่ห้า รวมเลขเด็ดหนังสือพิมพ์ ไทยรัฐ หนึ่งห้าสองสามหก เดลินิว สี่ศูนย์เจ็ดสามหนึ่งห้าแปด บางกอกทูเดย์ ห้าศูนย์เจ็ดสี่แปดหนึ่ง เลขชนกันสามสำนัก หนึ่งห้า นำ OKล็อตเตอรี่มาเทียบชนกับแม่ทำเนียน มีชุดตัวเลขที่ชนกันหกชุด สี่สามแปดเก้าสองเก้าสองหก ห้าเก้าสองแปด ตัวเลขที่ไม่ชนกัน หนึ่งห้าห้าสาม สี่แปด สี่ห้า ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ